คือต้องบอกก่อนผู้ชายเวลาออกกำลังกายออกหนักแค่ไหนแต่ปัญหาจริงๆคนส่วนใหญ่ผู้หญิงผู้ชายก็ตามมันจะมีปัญหาเรื่องพุงล่างก็เลยเห็นหมอบอกว่ามันมีเครื่อง
ก็เป็นเครื่อง Cool Cristal นะคะ ก็จะใช้หลักการที่เรียกว่า Cryolipolysis นะคะ เป็นการใช้เทคโนโลยีที่นำความเย็นมาสลายไขมันโดยเฉพาะทำให้เซลล์ไขมันนะคะ ขึ้นเป็นเกล็ดน้ำแข็ง
ครับ
เสร็จแล้วก็จะเกิดกระบวนการ apoptosis ก็คือกระบวนการเซลล์แตกตัว แล้วก็จะมีเม็ดเลือดขาวมาจับกินจับเซลล์ไขมันไปทิ้งกัน ตามกระบวนการธรรมชาติของร่างกาย ในแต่ละครั้งนะคะจะลดได้ประมาณ 30% ของปริมาณไขมันที่มี เครื่องนี้เขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมที่เอามาทดแทนการดูดไขมัน จริงๆแล้วเรื่องของการดูดไขมันเนี่ยจะต้องบอกว่าเป็นการผ่าตัดที่มีความเสี่ยงเป็นอันดับหนึ่ง ก็เครื่องตัวนี้ก็มาชดเชยในตรงนั้น ก็ไม่ต้องพักฟื้น
ไม่เจ็บไม่เจ็บผมบอกเลย
ในตอนทำตอนประมาณสัก5 นาทีแรกมันจะมีแรงดูด
ใช่ครับ
อาจจะรู้สึกจากแรงดูดแหละ